ข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานสถิติจังหวัดสกลนคร วันพฤหัสบดีที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.สำนักงานสถิติจังหวัดสกลนคร ได้จัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการขับเคลื่อนการพัฒนาดิจิทัลในระดับจังหวัดและอำเภอ ภายใต้ชื่อ โครงการส่งเสริมความรู้เท่าทันเทคโนโลยีดิจิทัลระดับพื้นที่ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนายสุทธิเมธ บุญแสนกุลธวัช นายอำเภออากาศอำนวยเป็นประธานในการจัดโครงการ ทั้งนี้นายราชศักดิ์ ยึรัมย์ สถิติจังหวัดสกลนคร ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้เรียนรู้และมีความสามารถในการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัล รู้เท่าทันและสามารถปกป้องตนเองจากภัยออนไลน์ สามารถยกระดับคุณภาพชีวิต โดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ในชีวิตประจำวันให้เกิดมูลค่าเพิ่มทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ในระดับพื้นที่ และเป็นการสร้างเครือข่ายเฝ้าระวังและเตือนภัยออนไลน์ในระดับชุมชนและหมู่บ้าน รวมถึงเป็นกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 การจัดกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นศูนย์ที่ 3 ที่ศูนย์อำเภออากาศอำนวย ณ ห้องประชุมภูมิราชพฤกษ์ โรงเรียนอากาศอำนวยศึกษา อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร โดยมีกลุ่มเป้าหมาย เป็นผู้นำชุมชน ผู้นำหมู่บ้าน และประชาชนในพื้นที่ที่มีจิตอาสา มีทักษะด้านเทคโนโลยีดิจิทัล จำนวน 51 คน